เหตุการณ์ที่น่าตกใจและเกี่ยวกับความปลอดภัยของเงินบัญชีธนาคารขึ้นมาใหม่ๆทำให้เราเกรงกลัวว่าจะเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพที่เชื่อมโยงกับการโทรศัพท์มาให้เราเชื่อว่าเงินของเราในบัญชีธนาคารจะหายไปได้จริงๆหรือไม่มาดูวิธีการป้องกันและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์เพื่อเตือนและช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มนี้ ความจริงแล้วการรับสายมิจฉาชีพไม่ทำให้เงินหายได้เลยผู้เชี่ยวชาญในด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ยืนยันว่าการรับสายเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เงินในบัญชีธนาคารของคุณถูกดูดออกไปได้แต่สิ่งที่อันตรายจริงๆคือการที่มิจฉาชีพจะพยายามหลอกลวงให้เราเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างที่ต้องทำหลังจากการรับสายนั้น แม้ว่าการรับสายจากมิจฉาชีพจะไม่อันตรายแต่สิ่งที่พวกเขาจะพยายามทำคือการชักจูงให้เหยื่อลงมือทำบางอย่างที่อาจทำให้เงินของเราเสียหายไปได้และนี่เป็นสิ่งที่มิจฉาชีพมักใช้หลอกต่อเหยื่อ แต่สิ่งที่อันตรายจริงๆคือการที่เหยื่อจะทำตามคำสั่งของพวกเขามิจฉาชีพจะพยายามหลอกลวงเหยื่อให้เชื่อว่ามีอะไรบางอย่างที่ต้องทำเช่น ส่งลิงก์ปลอมผ่าน SMS หรือ LINE เพื่อหลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลบัญชีและรหัส OTP หลอกให้เหยื่อติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมที่มีมัลแวร์ซ่อนอยู่ พูดจาหลอกให้เหยื่อกลัวเช่นอ้างว่ามีหมายจับหรือพัสดุต้องตรวจสอบแล้วขอให้โอนเงินไปตรวจสอบบัญชี เพื่อป้องกันให้ตัวเองไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพนี้ควรทำตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ อย่ากดลิงก์จากข้อความหรือแอปแชทที่ไม่รู้จักหรือที่ไม่มีการยืนยันจากธนาคารของคุณ อย่าติดตั้งแอปจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือหรือที่มีการแนะนำจากผู้ใช้งานที่ไม่รู้จัก อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือรหัส OTP ให้ใครแม้แต่เจ้าหน้าที่ธนาคารหรือผู้ที่ติดต่อมาทางโทรศัพท์ หากสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพควรโทรแจ้งสายด่วน 1441 ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือธนาคารของคุณทันที สรุปแล้วการรับสายจากมิจฉาชีพไม่สามารถทำให้เงินในบัญชีหายได้แต่สิ่งที่อันตรายคือการที่เหยื่อจะทำตามคำสั่งของพวกเขาหากคุณระมัดระวังและไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวคุณก็จะปลอดภัยจากกลโกงเหล่านี้แน่นอน แต่นี่เป็นเพียงคำแนะนำเพื่อป้องกันการเสียหายจากการโง่เหยื่อเท่านั้นคุณคิดว่ามีวิธีอะไรบ้างที่สามารถป้องกันได้อีกไหมมีวิธีใดที่คุณคิดว่าจะเป็นไปได้เพื่อป้องกันการเสียหายจากการโง่เหยื่อมาถามกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้